เรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้ผมมานำเสนอโครงงาน เรื่องเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี รายชื่อผู้จัดทำมี 1. นายมนัส กิจสวี 2. นายโยธินหลวงนา ระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการ ปัจจุบันอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศเป็นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2566 มีแนวโน้มจะกลับมาขยายตัว เนื่องจากการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อรองรับเทคโนโลยี 5G ที่นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีสินค้าไฮเทค เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือ Internet of Things ทำให้ความต้องการแผงวงจรไฟฟ้า และฮาร์ดดิสก์เติบโตได้ดี โดยมีปัจจัยสนับสนุนความจำเป็นที่ต้องทำงานและศึกษาในระยะทางไกล ท่ามกลางภาวะโรคระบาดโคโรนา โดยเฉพาะฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุสูง เพื่อรองรับความต้องการในการใช้งานในระบบคลาวด์และในการจัดการกับ Big Data ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย กล่าวถึงกระบวนการผลิตฮาร์ดดิสก์นั้น ตั้งแต่เริ่มประกอบ ทดสอบ จนส่งมอบให้ลูกค้า จะใช้ระยะเวลานานในการทดสอบ ยิ่งฮาร์ดดิสก์มีความจุมากเท่าไหร่ ระยะเวลาในการทดสอบก็จะมากตามไปด้วย ในพื้นที่ปฏิบัติงานของผู้วิจัย จากการศึกษาเบื้องต้นพบปัญหาว่า เครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์จะหยุดทำงานอัตโนมัติ สาเหตุมาจากไฟฟ้าดับ ซึ่งโดยปกติพนักงานจะทำการกดให้เครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ทำงานต่อเมื่อไฟฟ้ามา แต่ในวันหยุดของพนักงานหรือในวันที่ไม่มีพนักงานปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ พนักงานไม่สามารถรู้ได้ว่าเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์หยุดทำงาน ทำให้การผลิตฮาร์ดดิสก์ผลิตได้ลดน้อยลง ไม่ตรงไปตามที่วางแผนไว้และทำให้บริษัทขาดรายได้ ผู้วิจัยจึงมีแนวความคิดวิจัย และสร้างเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลสตอเรจเทคโนโลยีประเทศไทย จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อช่วยลดปัญหา และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องให้สูงขึ้น วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อสร้างเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี 2. เพื่อหาประสิทธิภาพเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งาน เครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี 3. สมมุติฐานของการวิจัย 1. การสร้างและหาประสิทธิภาพเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี เมื่อเกิดไฟฟ้าดับ สามารถแจ้งเตือนไปยังพนักงาน เพื่อให้พนักงานกดยืนยันให้เครื่องทดสอบ สามารถทำงานต่อไปได้ 2. ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ประเมินเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี อยู่ในเกณฑ์ระดับดี ขอบเขตของการวิจัย 1. ศึกษาแนวทางการสร้างและหาประสิทธิภาพเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลจังหวัดปราจีนบุรี 2. ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้กำหนดเป็นกลุ่มเป้าหมายตามขั้นตอนการวิจัยดังนี้ กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในขั้นตอนการประเมินคุณภาพ ได้แก่ ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนา และหาคุณภาพของเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 5 คน กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษาความพึงพอใจได้แก่ พนักงานในแผนก Product Engineering บริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 5 คน 3. ขอบเขตด้านเวลา ระยะเวลาที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ถึงมีนาคม พุทธศักราช 2565 นิยามศัพท์ 1. ชุดแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี หมายถึง อุปกรณ์แจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานว่าขณะนี้เกิดไฟฟ้าดับ 2. การทดสอบประสิทธิภาพ หมายถึง การทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องทดสอบ ก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุง 3. เครื่องทดสอบประสิทธิภาพฮาร์ดดิสก์หมายถึง เครื่องเขียนสัญญาณ เขียนคำสั่ง ทำอุณหภูมิ ให้กับฮาร์ดดิสก์เพื่อให้ได้ตามคุณภาพที่กำหนด 4. ฮาร์ดดิสก์หมายถึงอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล ลักษณะเป็นแผ่นจานหมุน 5. Idle time หมายถึง เวลาสูญเปล่าหรือเวลารอคอย หนึ่งในความสูญเสียในกระบวนการผลิต 6. Internet of Things หรือ IoT หมายถึง วัตถุ อุปกรณ์ พาหนะ สิ่งของเครื่องใช้ และสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตอื่น ๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยมีการฝังตัวของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ เซ็นเซอร์ และการเชื่อมต่อกับเครือข่าย ซึ่งวัตถุสิ่งของเหล่านี้ สามารถเก็บบันทึกและเปลี่ยนแปลงข้อมูลกันได้ อีกทั้งสามารถรับรู้สภาพแวดล้อม และถูกควบคุมได้จากระยะไกล ผ่านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน IoT สามารถประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ออกแบบมาให้เชื่อมโยงกันได้บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะสื่อสารกันได้ 6. ประโยชน์ของการวิจัย 1. บริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี ได้เครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ช่วยลด idle time เมื่อเกิดไฟฟ้าดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. พนักงานที่ควบคุมเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์สามารถใช้งานเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทที่ 2 <coughs> เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การสร้างและหาประสิทธิภาพเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษา บริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี โดยหลักการทำงาน จะส่งข้อความไปยังแอป Line Application เพื่อแจ้งเตือน ผู้วิจัยได้มีการนำบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมการสั่งงานเซ็นเซอร์ต่างๆ โดยในโครงงานได้แบ่งส่วนการทำงานออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ ระบบควบคุมอุปกรณ์ ประกอบไปด้วย Node MCU ESP 8266 แล้วก็จะมีภาษา C ที่ใช้ในการเขียนคำสั่ง เขียน command ให้กับตัว Node MCU แล้วก็อะแดปเตอร์ 12 โวลต์เป็นตัวจ่ายไฟเลี้ยง Node MCU <coughs> ในส่วนที่ 2 จะเป็นระบบตรวจจับ Detection จะใช้โมดูล PZEM 004T เป็นตัวตรวจจับกระแสไฟฟ้า และส่วนที่ 3 ส่วนแสดงผล <coughs> โดยใช้แอปพลิเคชัน Line เป็นส่วนแสดงผล <coughs> บทที่ 3 วิธีดำเนินการศึกษาทดลอง ขั้นตอนการดำเนินงาน การดำเนินโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทดสอบฮาร์ดดิสก์ได้ดีขึ้น พร้อมทั้งประเมินคุณภาพความพึงพอใจของพนักงาน ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญกรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี โดยในการดำเนินโครงการนี้จะแบ่งขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ เริ่มจากศึกษาข้อมูล ออกแบบระบบ ผู้เชี่ยวชาญประเมิน แล้วก็ศึกษาข้อมูลในกรณีที่ไม่ผ่าน แล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพ ทดสอบระบบ เก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล การศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล ได้ศึกษาข้อมูลพบว่าที่แผนก Product Engineering ในบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี เป็นบริษัทที่ใช้ผลิตฮาร์ดดิสก์และมีการทดสอบในเชิงคุณภาพของฮาร์ดดิสก์ซึ่งในการทดสอบแต่ละครั้งค่อนข้างจะใช้เวลานาน เราพบว่าเครื่องทดสอบประสิทธิภาพฮาร์ดดิสก์หยุดทำงาน อันเนื่องมาจากไฟฟ้าดับ ซึ่งพนักงานจะต้องกดยืนยันเพื่อให้เครื่องทำงานต่อ แต่ปัญหาคือพนักงานไม่รู้ว่าไฟฟ้าดับ เนื่องจากเป็นวันหยุดของพนักงาน ซึ่งกว่าจะรู้ว่าเครื่องหยุดการทำงานก็จะเป็นเวลาหลายชั่วโมง จากข้อมูลเบื้องต้น ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาค้นคว้าการสร้างเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี <coughs> ตัวนี้เป็นรูปกราฟแสดงสถิติไฟฟ้าดับ <coughs> ขั้นตอนการออกแบบโครงงาน 1. บล็อกไดอะแกรมและการต่อวงจรของโครงงาน ส่วนของบล็อกไดอะแกรม จะเริ่มจาก เครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์เราจะใช้ไฟ 220 โวลต์ เครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์เนี่ย มาผ่าน กระบวนการตรวจจับกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะทำงาน โดย กับไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือ ESP8266 ในการประมวลผล แล้วก็ส่ง ข้อความไปยัง Line Application ส่วนรูปร่างจะเป็นการต่อวงจร ก็จะมี ESP8266 เป็นตัวประมวลผล ซึ่งจะใช้ แบตเตอรี่หรือว่า PCS ในการสำรองไฟในกรณีไฟดับก็จะ มีไฟเลี้ยงตลอด แล้วก็จะมี PZEM เป็นตัวตรวจจับกระแสไฟฟ้า 220 โวลต์ แล้วก็ จะส่ง ข้อความไปยัง Line Application ตามที่โค้ดที่เราได้เขียน หลักการทำงานของโครงงาน หลักการทำงานของเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับจะมีโมดูล PZEM 004T จะทำการตรวจสอบกระแสของไฟฟ้า 220 โวลต์ เมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน จะทำการแจ้งเตือนไปยังบอร์ด ESP8266 ที่เราเขียนโค้ดไว้ ให้ทำการส่งข้อความไปยังแอปพลิเคชัน Line และเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลมา ก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังบอร์ด ESP8266 อีกครั้ง เพื่อให้ส่งข้อความไปยังแอปพลิเคชัน Line ที่เราได้ตั้งค่าไว้ ขั้นตอนการสร้างโครงงาน การสร้างโครงงานส่วนฮาร์ดแวร์ เราก็จะหาจุดวางอุปกรณ์ให้พอดีกับ ขนาดของกล่องกันน้ำ แล้วก็ทำการยึดติดอุปกรณ์เข้ากับกล่องกันน้ำให้คงที่ แล้วก็ติดตั้งสายไฟ 220 โวลต์เข้ากับโมดูล PZEM 004T ตัวนี้เป็นตัวตรวจจับกระแสไฟฟ้า <coughs> แล้วก็ต่อสาย PZCT02 เข้ากับโมดูล PZEM 004T แล้วก็ต่อสายโมดูลจาก PZEM 004T เข้ากับบอร์ด ESP8266 ตามวงจรข้างต้น แล้วก็ต่อไฟเลี้ยง อะแดปเตอร์ 12 โวลต์เนี่ยให้กับ ตัวบอร์ด ESP8266 ในส่วนการสร้างโครงงานส่วนซอฟต์แวร์เราก็จะเขียน คำสั่งต่างๆ ก็จะมีคำสั่ง include library PZEM library line notification ในส่วน define ก็จะมีส่วนของ Wi-Fi User Password แล้วก็ Line Token แล้วก็จะมีขาของ PZEM ที่ใช้ต่อ แล้วก็จะมีคำสั่ง void setup ในการกำหนดค่าเริ่มต้น <coughs> แล้วก็จะมีคำสั่ง void loop สั่งให้ทำงานในกรณีที่ ไฟฟ้า ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน <coughs> ขั้นตอนการอัปโหลดโค้ดก็จะทำการเสียบสายพอร์ต USB เชื่อมต่อระหว่างบอร์ด ESP8266 ตัวนี้เข้ากับ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ <coughs> เลือกพอร์ต ที่เราจะอัปโหลดโค้ดลง แล้วก็เลือกตัวบอร์ดให้ตรงตามที่เราใช้ ในส่วนนี้เราใช้ Node MCU ESP 12E module <coughs> แล้วก็ กดอัปโหลด เมื่อเสร็จสิ้นก็จะขึ้นข้อความมาอัปโหลดเสร็จสิ้น อันนี้ขั้นตอนการสร้างโครงงานก็เสร็จ อันนี้จะเป็นวิดีโอในการ สาธิตการทำงาน ผลการประเมินของผู้เชี่ยวชาญ ผลการประเมินการออกแบบและพัฒนาเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับสำหรับเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี โดยผู้เชี่ยวชาญ 5 ท่าน ผลประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีครับ คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 และคนที่ 5 ความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์ดี <coughs> บทที่ 4 ผลการวิจัยและการทดลอง จากการทดลองของผู้วิจัยได้ทำการทดลองเปรียบเทียบเครื่องแจ้งเตือนการเกิดไฟฟ้าดับ หรือการเกิดเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์หยุดทำงาน พบว่าก่อนและหลังจากที่มีการติดตั้งระบบการแจ้งเตือนแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าก่อนการติดตั้งเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ จะใช้เวลาในการทดสอบฮาร์ดดิสก์ค่อนข้างนาน เหตุเพราะว่าผู้ดูแลเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ไม่ทราบเวลาหยุดทำงานของเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ทำให้มีเวลาที่สูญเสียจากการทดสอบฮาร์ดดิสก์และผลหลังจากที่การติดตั้งเครื่องแจ้งเตือน จะเห็นได้ว่าเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ที่มีการติดตั้งเครื่องแจ้งเตือนแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าการสูญเสียเวลาในการทดสอบฮาร์ดดิสก์ลดน้อยลง อยู่ในเกณฑ์ของการทดสอบฮาร์ดดิสก์เบื้องต้นจากการทดลองของผู้วิจัย สรุปได้ว่าจากการติดตั้งเครื่องแจ้งเตือนบนเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ซึ่งให้ผลไปทางที่ดีกว่าเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องแจ้งเตือน ตัวนี้จะเป็นแสดงกราฟเปรียบเทียบนะครับ สีแดงนี่คือระยะเวลาที่ test ไปแล้วเกิดไฟดับหยุด test ส่วนเส้นประนี่จะเป็น criteria ในการ test <coughs> ส่วนสีเทาเนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่ไฟดับ หรือ idle time ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลาที่จะต้อง test ต่อให้เสร็จ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ตอนที่มีเครื่องแจ้งเตือนเราจะลด idle time ลงไปได้เยอะมากเลย หรือรูปนี้เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยช่วงที่ไม่มีเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ เรามี idle time เป็นเวลาทั้งหมด 194 ชั่วโมง หรือ 11,640 นาที ถ้านับเป็นวันก็ 8 วัน เราเปรียบเทียบกับตอนที่มีเครื่องแจ้งเตือนเนี่ย เราลดลงไปเหลือแค่ 45 นาทีเองที่เป็น idle time บทที่ 5 สรุป อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ จากการทดลองเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ กรณีศึกษาบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลปราจีนบุรี พบว่า เครื่องนี้สามารถส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน LINE ได้ ตรงตามที่ออกแบบไว้ ส่งผลให้พนักงานที่ควบคุมเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์สามารถรู้สถานะเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์และเมื่อเกิดไฟฟ้าดับ พนักงานสามารถสั่งงานให้เครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ทำงานต่อได้ทันที เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่มีเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับ พนักงานไม่สามารถรู้สถานะของเครื่องทดสอบฮาร์ดดิสก์ส่งผลให้การผลิตฮาร์ดดิสก์ทำงานได้ต่อเนื่อง โดยบริษัทไม่เสียรายได้ในส่วนนี้ไป โดยการออกแบบเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับนี้ สามารถประยุกต์นำไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง เพราะตัว PZEM 04T นี้ สามารถตรวจวัดแรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า พลังงาน ความถี่ และ power factor ได้ ซึ่งเหมาะแก่การนำไปต่อยอดและพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้นไปได้ ปัญหาและแนวทางแก้ไข อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบวงจร เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเกิดความเสียหายได้ง่าย ควรที่จะมีการเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง และมีความคงทน ซึ่งต้นทุนก็จะสูงตามไปด้วย ครับผมก็จบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ